ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะผมเราเนี้ยกลับกันมาอีกเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของวันนี้ที่ผมพามาตามหามีด้วยกันทั้งหมด 2 ชิ้นนะเพื่อนๆอย่างแรกเนี่ยจะเป็น m p e s Cloud นะผมของชิ้นนี้แจกด้วยกันทั้งหมด 5,000 ชิ้นครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะเป็น Starlink Cloud นะผมของชิ้นนี้ก็เหมือนกันครับเพื่อนๆแจกทั้งหมด 5,000 ชิ้นเท่ากันนะครับผมส่วน map ที่เราจะไปเล่นกันในวันนี้นั่นคือ map B Tower Tycoon นะครับผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเข้าเกมมาแล้วนะครับผมให้เพื่อนสังเกตทางด้านขวามือนะครับผมที่เขาจะมีรูป UGC อยู่ทั้งหมด 2 อันนะเพื่อน quest อย่างแรกนะครับเพื่อนๆที่เขาเป็นมงกุฎดาวตรงนี้นะผม quest ของเขานะครับเขาบอกไว้ว่าให้เราเก็บเงินให้ได้ทั้งหมด 60M นะครับผมแต่อันนี้นะครับผมเห็นปุ่มตรงนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมมันบอกให้เก็บ 80M นะครับซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่าตอนนี้เขาให้เก็บ 60M หรือ 80M กันแน่นะครับเพื่อนๆคนไหนที่เคยเล่นเกมนี้อยู่แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกได้นะครับผมส่วนอีก quest หนึ่งนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆกดขึ้นมาดูนะครับผม quest เขานะครับบอกไว้ว่าเขาให้เรามิ้นตัวผึ้งทั้งหมดให้ได้ทั้งหมด 20,000 ตัวนะครับผม 20,000 ตัวนะเพื่อนๆผมพูดไม่ผิดนะครับผมตอนแรกผมมองไป 2,000 นะแล้วผมมานับโอ้โห 20,000 ตัวครับผมแล้วผมบอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างมีราคานะเห็นไหมครับเพื่อนๆ1ตัวเนี่ยของผมตอนนี้ถ้าผมจะซื้อเนี่ย 6,400 เลยนะเพื่อนๆผมบอกเลยว่าอลังการแน่นอนครับผมน่าจะมี 2 วันนะสำหรับ quest นี้นะครับผมส่วนวิธีการดูนะเพื่อนๆให้เพื่อนๆกด tab ขึ้นมาดูนะผมเห็นไหมอย่างของผมนะครับตอนนี้นะครับ ผมขอขยับให้มันสว่างสว่างนิดนึงนะอย่างของผมตอนนี้นะครับตอนนี้ผมมีเงินอยู่ทั้งหมดแค่ 700,000 เท่านั้นเองนะผมแล้วผึ้งเนี่ยผมมีแค่ 1,280 ตัวเท่านั้นเองครับผมซึ่ง 1,280 ตัวเนี่ยผมเล่นไปประมาณ 1 ชั่วโมงนั้นเพื่อนได้แค่นี้เองนะครับผมมันน้อยมากๆเลยครับผมแล้วผมว่ามันน่าจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้นะแต่ผมก็น่าจะทำนะครับเพราะมันเหมือนทำ1ได้1นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับไปทำ quest ที่ 2 ก่อนนะครับที่เขาให้เราเก็บผึ้งให้ได้ 20,000 ตัวนะแล้วเมื่อเข้ามาเก็บเงินนะผมมันน่าจะเร็วกว่านะครับผมแล้วก็ภายใน map นี้นะครับเพื่อนๆเขายังมี teleport ไปเล่น obby อีกนะครับผมเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปเล่นนะเดี๋ยวผมขอเก็บกองนี้แป๊บนึงนะครับผม ซึ่งวิธีการไปเล่น obby นะครับเพื่อนๆจะวิ่งไปตรงนี้ก็ได้นะประตูสีม่วงตรงนั้นนะเห็นไหมครับหรือว่าเพื่อนๆจะมากดทางด้านซ้ายมือก็ได้นะครับที่เขาจะเขียนว่า teleport ตรงนี้นะครับผมเห็นไหม teleport นะครับเขาก็จะมี obby เด้งขึ้นมาเพื่อนๆกด obby ได้เลยนะครับเขาก็จะมาเกิดตรงนี้เหมือนกันนะครับผมให้เพื่อนวิ่งเข้าไปได้เลยนะครับ โดย obby ของเขานะครับก็ง่ายๆครับเพื่อนๆไม่มีอะไรยากครับแต่มันอาจจะยากกว่าเกมอื่นนิดนึงนะผมให้เพื่อนกระโดดไปเรื่อยนะครับผมอย่างนี้นะแล้วให้เพื่อนๆห้ามโดนละอองสีแดงนี้เด็ดขาดนะนิดเดียวก็ไม่ได้นะครับผม เลือดไม่มีลดนะผมตายเลยนะครับผม <laughs> ไม่มีคำว่าเลือดลดครับผมสู้ขิดอย่างเดียว แล้วค้อนนี้นะครับแล้วก็มาสับคันโยกนี้หนึ่งทีนะครับผม สับเสร็จแล้วเราก็ต้องวิ่งกลับไปครับเห็นไหมครับเมื่อกี้เราสับเพื่อให้บันไดสีน้ำตาลนี้มันเพิ่มขึ้นมานะ ขอวิ่งกลับไปกันนะครับผม วับ วับแค่นี้นะครับผมแล้วก็วิ่งต่อได้เลยนะครับ นี่นะครับผมพอเราวิ่งเสร็จนะครับเพื่อนก็ให้เข้าประตูสีเหลืองตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับเขาจะเขียนว่าน้ำผึ้งคูณ2นะเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆรีบมาตรงนี้ได้เลยนะผมรีบมาเก็บน้ำผึ้งนะครับผมแล้วก็เอาไปขายนะครับวิธีการขายก็ให้เพื่อนมาขายตรงนี้นะครับผมเห็นไหม Selling Honey นะครับผม จะขายได้เลยนะครับเงินตอนนี้เราจะได้คูณ2แล้วเพื่อนๆซึ่งวิธีการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ทำจนครบเนี่ยก็อย่าลืมรีบเข้าไปกดเคลมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าผมไหวเดี๋ยวผมทำคลิปต่อนะครับถ้าผมไม่ไหวผมก็น่าจะนอนก่อนนะครับเพื่อนและ EP หน้าผมจะพาไปทำอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าไม่นอนก็ทำคลิปต่อนะครับผมสวัสดีจ้า